ากปรักหักพังด้านนอกเมืองเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับมังกรยักษ์ที่ทำลายเมืองมานับไม่ถ้วนแล้ว ท่านไม่คิดว่า เดโกปรากฏตัวแล้ว น่ารักมาก สวัสดี เจ้าต้องเคยได้ยินวีรกรรมของข้ามาแล้วแน่ๆแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะข้าเก่งกว่าที่คนเขาเล่ากันอีกเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู โอ้ไม่นะ monster ที่น่ากลัวที่สุดเดโก้ปรากฏขึ้นแล้ว เราควรรีบจัดการมันโดยเร็วมิฉะนั้นความนิยมของเมืองจะต้องตกต่ำอย่างแน่นอน โอเครู้เรื่อง แล้วอีช็อกโกวาเขาเดินนำหน้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็โดนโยนออกมาอีก เดโกปรากฏตัววู้ ถึงเวลาเก็บภาษีจากนักผจญภัยที่เดี๋ยวผิดจังหวะหรือเปล่าอ่ะเก็บก็เก็บอ่ะ โอเค เดโกปรากฏตัวแล้วตีเข้าไปเข้าไปแค่9เองอะ damage อะ โอ้โหช่วยกันลุมช่วยกันลุมปุกปักปุกปักโดนกระทืบทีนึงคิด โอ้โหล้มไปหนึ่ง แย่จังเลยทล็อตบอก ไม่น่ารอด ไม่น่าไหว ดูเหมือนว่าระยะนี้นักผจญภัยจะสู้กับ monster ได้ไม่ค่อยดีเลยทำไมท่านไม่ลองให้อุปกรณ์ใหม่แก่พวกเขาเป็นของขวัญล่ะ แตก3ช่วยด้วย เฮ้ยแลนด็อตตี้มาว่ะด็อตตี้มาไอ้เชี่ยด็อตตี้ตีโคตรแรงแต่โดนกระทืบทีหนึ่งหายไปครึ่งหลอดแล้วก็ double damage เข้าไปจังหวะที่โดนกระทืบอีกทีใกล้ตายแล้วครับ ด็อตตี้และด็อตตี้ก็ล้มลงไปจังหวะนี้ พี่คลาวมาครับพี่คลาวบอกเพื่อนฉันมาแล้ว แล้วจังหวะนี้เองช็อกโกวาก็ฟื้นกลับขึ้นมา พัฟฟี่ก็ฟื้นขึ้นมาอีกคนนึงแต่ว่าโดนกระแทกไปหนึ่งที สองทีช็อกโกวาล้มไปอีกรอบนึงซะแล้วพัฟฟี่บอกตายซะ สู้เขาแล้วก็แตก monster ที่เอาชนะได้ศูนย์ตอนนี้แย่จัง โอ้โหเจ้าเดโก้มันโหดเหลือเกินโอ้ยมันมีการชาร์จพลังแล้วก็ทืบเข้าไป แต่ว่าพี่ขาวก็ยังสู้อยู่รักษารักษา ลงไปสามเหลือขาวคนเดียวแต่ว่าตอนนี้ดัตตี้กลับมาแล้วครับความหวังของหมู่บ้าน โอ้โห ตามังกรก็เหลือเลือดน้อยฝูงคาคารีด้านนอกเดี๋ยวมึงไว้ก่อนเอาเดโก้ก่อนจะตายหาแล้วคาคารีปรากฏตัวขึ้นจำนวนมากมึงพักก่อนเอาเดโก้ก่อนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะนักผจญภัยของเราล้มกันเป็นแบบผักปลาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาหนึ่งคนแล้วก็เข้าไปสู้ต่อ ทุกว่าบอกฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันต้องกำจัดแกออกไปจากมือช็อกโกแลตโดนกระทืบทีหนึ่งแต่หลบได้ไม่ไหวแล้วขอฟาดแบบ double hit โดนกระแทกเข้าไป4 54เอาว่ะตอนนี้แลนรัตฟื้นขึ้นมาแต่ว่าเราไม่เคยให้ดาบแลนรัตเลยดาบของแลนรัตยังเป็นดาบกระปิ้วอยู่ โดนกระทืบเข้าไปทีเดียวลงไป57 damage แลนรัตไม่ไหวแล้วครับล้มไปอีกแล้วตอนนี้นัตตี้ฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมแพ้แกเจ้าเดโก้ โดนกระทืบไป39แต่ว่าก็ยังสวนได้ตอนนี้พี่ขาวฟื้นขึ้นมาอีกคนฉันจะช่วยนายเองดอตตี้ แต่จังหวะนี้ดอตตี้บอกไม่ไหวขอล้มอีกรอบพี่ขาวบอกกูแทงเข้าหนึ่งไอสัตว์กูโดนกระทืบทีเดียวตายห่าเลย แล้วปัจจุบันบอกว่ากูไม่ไหวจะฟื้นแล้วทำไมมึงไม่ให้ของดีๆกับกูขอโทษเราไม่มีเงินตอนนี้เราเหลือเงินอยู่930 บาท ตอนนี้นะคะพอฟฟี่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ฟาดไปที่เดโก้โดนกระทืบหนึ่งทีจะหลบได้ดูดีขึ้นนะสองนักรบหญิงกำลังเข้าฟาดฟันกับเดโก้จะล้มมันลงได้หรือไม่โดนกระทืบตายไปอีกหนึ่งแต่ว่าเดโก้กำลังจะตายลงและนรกฟื้นกลับขึ้นมาและฟาดไปเย่ในที่สุดก็ชนะ กว่าจะชนะ โอ้ my god ล้มกันเป็นผักปลาล้มกันลามยันคนที่ไม่ได้สมัคร อันนี้คือเฉพาะคนที่สมัครนะคะและลอตล้มไป3พอพี่คิด3 Chocova's Time 4บอกอยู่โชโความึงพักอยู่บ้านมึงไม่ต้องมามึงไปตีนู่นพาวๆนู่น